เหมือนหรือต่างสระผมกับสปาผมแตกต่างกันอย่างไรคะ
มานี่มานี่ค่ะ จะเล่าให้ฟังนะคะ รู้ไหมว่าการดูแลผมไม่ต่างอะไรกับการดูแลผิวหน้าเลยค่ะ ใครว่าการดูแลผมแค่ซื้อแชมพูหรือการสระผมทุกวันจบมาฟังคลิปนี้กันนะคะ แล้วรู้คำตอบแน่นอนค่ะ เริ่มจากสระผมก่อนเลยนะคะ โดยปกติของคนเรานะคะ เวลาสระผมเคยถึง ห้า นาทีกันไหมคะ เคยไหมคะ
สองนาทีก็เก่งแล้วค่ะ
แน่นอนว่าไม่ถึง และอย่างนี้รากผมของเราหนังศีรษะของเราจะสะอาดได้ยังไงกันล่ะคะ การทำสปาผมจะช่วยทำให้หนังศีรษะลดการอุดตันของไขมันสิ่งสกปรกและก็สารเคมีตกค้างค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นผมลีบบางร่วง และเสี่ยงต่อการเป็นหัวล้านได้ง่ายเลยค่ะ ปกติเราเคยดีท็อกหนังศีรษะกันไหมคะ เคยไหมคะ
เพิ่งเคยตอนมาใช้บริการที่ MuniqueClub นี่แหละค่ะ
แค่ซื้อแชมพูมาสระผมแล้วเรียกว่าดีท็อกแค่นั้นไม่ใช่นะคะ มันไม่พอค่ะ เพราะหนังศีรษะก็เป็นผิวหนังเหมือนกัน ถ้าไม่เอาสิ่งอุดตันออก เส้นผมที่ขึ้นมาใหม่จะเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะ จริงไหม ถ้าอยากมีผมสวยๆ สระผมอย่างเดียวไม่พอ เราต้องดีท็อกเคลียร์ลึกถึงรากผมด้วย ปกติสระผมเนี่ยได้นวดศีรษะกันบ้างไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ ถ้าไม่ได้มาสปาผมที่นี่
การนวดไม่ใช่แค่เรื่องผ่อนคลายหรือสบายนะคะ นั่นน่ะมันแค่ option เสริมค่ะ การนวดในการทำสปาผมจะช่วยส่งสารอาหารให้ไปเลี้ยงรากผม และกระตุ้นระบบการไหลเวียนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ยิ่งสมัยนี้นะคะ คนไม่ค่อยรู้หรอกว่าเรามีปัญหาเรื่องหนังศีรษะ เลยมีปัญหาลีบ ร่วง ล้าน รังแค แพ้ง่าย สารพัดไปหมดเลยค่ะ การทำสปาผมเป็นการดูแลหนังศีรษะและเส้นผมที่ลงลึกมากกว่าการสระผมแบบธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ เคลียร์ไหมคะทุกคน ฝากดูแลลูกค้าทำสปาผมต่อด้วยนะคะ